สนามมวยเวทีราชดำเนินครับมาดูหยกมรกตวสังประภัยพบกับทางด้านของใบคานปออ่อนนุช พิกัดน้ำหนัก113 ปอนด์นะครับ ตลาดหลักทรัพย์เปิดมานี่หลังชั่งน้ำหนักนี่หยกมรกตต่อ 3-2 กรรมการชุมพลอินตยศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้ว3ครั้งครับเป็นใบคานที่เอาชนะได้2ครั้งและแพ้มา1ครั้งครับ แข้งขวาครับ ใบคาน นักชกจากแดนใต้นะครับหยกมรกตอีสานครับ เดินเข้าหานะครับทางด้านของหยกมรกต ตลาดหลักทรัพย์มี 2-1 นะครับอยู่ที่หยกมรกตแดงต่อ ออกหมัดคมนะครับหยกมรกต แทงขวามาครับ แต่ว่าในช่วงเช้านี้เขาว่ากันว่าลดน้ำหนักเยอะนะครับ3 ปอนด์กับ8 ขีด ยังเป็นหยกมรกตนะครับ เดินบทเดินบี้เข้าไปครับความหนุ่มความสดอยู่ที่เขาครับ ประสานแข้งครับ โอ้โหวางซ้าย แต่วันนี้นี่หยกมรกตไม่แลกไม่ปะทะ ก็รู้กำลังตัวเองแล้วครับ ต้องเสพลังงานครับ อาศัยลูกฉับฉวย ตรงกันข้ามกับทางด้านของหยกมรกตครับ เดินอัดด้วยแข้งซ้ายครับเจอขวาของใบคาน ในครับลองกำลังเสียบขวาครับหยกมรกต ฮุกซ้ายครับ ขยับเจอแข้งซ้ายแหม่แข้งขวาไปก็ติดกาด มาเดินบ้างแล้วครับใบคานครับแหม่เจอแข้งซ้ายครับ โอ้ชกสบายๆเลยครับ นี่ดักวางซ้ายครับกำปั้นขวาไม่ถึงครับกระแทกหมัดเจอแข้งซ้ายของหยกมรกต ถีบติดเบรกไว้ แข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับ มีเสียงโห่ฮาเล็กน้อยครับ โห่ใบคานครับ เจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับฮุกซ้ายขวากำปั้นขวาครับ วางไว้ กรรมการแยก แข้งขวาไม่ถึงครับ หมดยกครับ นี่ครับหยกมรกตวสังประภัยครับสีเสื้อของพลตำรวจตรี วิชัยสังประภัยครับที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับยกสุดท้ายปล่อยตัวมาครับหยกมรกตขยับต่อ 15-1 ครับ ดูครับมวยเคยเอาชนะมา2ครั้งครับดูโอ้โหจิ้มซ้ายแล้วก็จิ้มขวา ล้มลงไปครับ ใบคานหมัด 1-2 เจอเข่าซ้ายครับกลายเป็นมวยคนละเกรดคนละชั้นเลยครับ พยายามฟันศอกขวาครับใบคาน มันเป็นเรื่องของวินัยนะครับน้องๆเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยรับปากน้ำหนักไหนนะครับ ก็ต้องมาน้ำหนักนั้นนะครับดูโอ้โหโดนเตะแล้วหยุดไปเลยครับ แม่มาไม่มีสภาพเลยครับทางด้านของใบคานครับ หรือว่าเที่ยวปีใหม่เพลินครับ คือก่อนที่จะรับปากรับน้ำหนักนี่คือพี่เลี้ยงหัวหน้าค่ายก็ต้องถามนักมวยด้วยครับว่าน้ำหนักนี้ได้ไม่ได้ครับโดนแข้งซ้ายไปดอกนี้ครับโอ้โหไม่มีสภาพเลยครับใบคานปออ่อนนุชครับ แม่ ตายแล้วครับ มวย ไม่ได้หนีกันมากนะครับเพียงแต่ว่าสภาพร่างกายมาก็เท่าที่เห็นนะครับ เนี่ยครับแข้งซ้ายดอกนี้นี่ก็หยุดไปแล้วครับ หันหลังให้คู่ต่อสู้แล้วครับ แล้วมาเดินซ้ายอีกดอกหนึ่งครับโดนเตะน็อกครับคิดดูแล้วกันครับ โอ้ต้องพักยาวๆครับแบบนี้กรรมการชูมือไปที่หยกมรกตวสังประภัยครับ1 นาที 16 วินาทีนะครับในยกที่4เท่านั้นเองครับ